ก็สวัสดีครับ พี่ๆน้องๆครับช่องทนายสายเกษตรนะครับตอนนี้ก็ จะเข้าสู่ปีใหม่แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะมา ให้ดูนะครับ เหตุของการที่ว่า มะม่วงนะครับจะแทงช่อดอกนะครับแต่เราขยันหมั่นรดน้ำนะครับดูรับชื้นเลยครับ รอยรดน้ำรดน้ำรดน้ำนะครับ คือมะม่วงจะแทงดอกนะครับแต่เรารดน้ำทุกวันเลยนะครับเหตุ เพราะอะไรก็คือว่าพอถึง ช่วงปลายฝนต้นหนาวนะครับมะม่วงตามฤดูกาลก็จะแทงช่อดอกออกลูก ออกผลให้เราได้รับประทานกันนะครับแต่ปรากฏว่าเรานะครับหมั่นรดน้ำเพราะว่าเขาเรียกว่ากระทบแรงนะครับก็ต้องให้แรงจริงๆนะครับเพราะเราไม่ได้ราดสารเราเป็นวิธีธรรมชาตินะครับ มะม่วงต้องกระทบแรงนะครับกระทบแรงแล้วก็จะออกช่อดอกแต่เราหมั่นรดน้ำครับก็จะเติม ไฮโดรเจนนะครับ ให้กับทางดินลงไปนะครับ ก็คือน้ำนะครับจะเกาะไฮโดรเจนลงมาแล้วก็ ทางต้นไม้ครับต้นมะม่วงก็จะ <coughs> ดูดนำไปใช้นะครับ ก็พัฒนานะครับ จากที่จะเป็นนะครับ แทงช่อดอกนะครับ ก็กลับกลายมาเป็น แทงยอดอ่อนนะครับช่อยอดอ่อนนะครับดูครับเนี่ยผมรดน้ำ นะครับเพราะว่ามันแรงมากครับน้ำมันแห้งนะครับเนี่ย อันเนี้ยนะฮะน่าจะกลายเป็น ยอด แน่เลยต้นนี้นะครับ นะฮะ น่าจะกลายเป็นยอดแน่นะครับ ถ้าผมไม่รดน้ำเนี่ยอันนี้ผมรดน้ำวันเว้นวันเลยนะฮะ เห็นยังต้นเล็กอยู่ก็เลยไม่อยากจะไว้ลูกแต่ก็ได้เป็นเขาเรียกว่าไงเป็น ได้เป็นครูนะครับเพราะผมก็เป็นมือใหม่นะครับในการปลูกมะม่วงอันนี้ครับ อันนี้ผมเดาได้เลยว่าต้องออกเป็น ช่อยอดอ่อนนะครับออกเป็นยอดอ่อนแตกยอดอ่อนได้เลย จากที่ว่าจะแตกเป็น ดอกช่อดอกนะครับเพราะผมรดน้ำทุกวันจริงๆ ครับแต่อันนี้คือผมพิสูจน์เลยนะครับนี่ครับต้นนี้ พิสูจน์ได้เลยเนี่ยฮะ อันนี้รดน้ำทุกวันนะครับนี่ครับพิสูจน์ก็คือ นี่ นะครับ อันนี้ถ้าผมไม่รดน้ำเลยเนี่ยเว้นทิ้งไว้สักอาทิตย์หนึ่งเนี่ย ช่อดอก 100% ครับแต่นี่พอผมรดน้ำครับ มันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับจะเป็นยอดอ่อนนะครับ มีดอกอยู่นิดๆหน่อยๆ ทั้งที่เขาจะแทง ช่อดอก 100% ครับ มันเป็นการเรียนรู้นะครับเรียนรู้ด้วยตัวเราเองนะครับแล้วก็ มีอาจารย์นะครับหลายท่านเราได้รับชมรับฟัง นะครับก็มาปรับใช้นะครับ อันนี้สำหรับผมนะครับปลูก ต้นไม้นะครับปลูกมะม่วงในภาชนะเข่งนะครับ อันนี้นะครับให้ดูเลยครับว่า อันนี้คือเรื่องจริงนะครับ รดน้ำขยันมันรดน้ำมันดีนะครับ แต่บางที ช่วงฤดูกาลหรือช่วงเวลาที่มันจะต้องออกดอกออกผลนะครับ เราไปรดน้ำนะครับเท่ากับเราเติม นะครับ เติมไฮโดรเจนนะครับ น้ำนะครับ มันจะดึงนะครับธาตุไนโตรเจนนะครับ ไนโตรเจนแล้วก็ครับ ไปเพิ่มการแตกยอดอ่อนนะครับ คลิปนี้ก็เป็นการ พิสูจน์เอาง่ายพิสูจน์ให้ดูนะครับว่า นี่นะครับ ถ้าเราหมั่นขยันรดน้ำนะครับ มันจะเป็นเช่นนี้นะครับ จากจะได้ช่อดอกนะครับก็จะเป็นช่อยอดอ่อนนะครับ คลิปนี้ก็เปรียบเทียบให้ดูเป็นความรู้ให้กับ เพื่อนๆนะครับ อันนี้ผมทดลองด้วยตัวเอง อาจจะไม่เก่งเท่าคนอื่นนะครับ แต่เราทดลองเรียนรู้ตัวเองครับ เราเป็นมือใหม่นะครับ มือใหม่ด้วยกันก็ลองติดตามดูนะครับ มือเก่าถ้า เสียแล้ว ผม อธิบายผิดหรือผิดพลาดประการใดก็แนะนำติติงมาได้นะครับ ช่องทนายสายเกษตรนะครับ ก็ วันนี้ก็ เอามาให้ท่านๆรับชมรับฟังกันนะครับ ก็ ใกล้ปีใหม่แล้วเดินทางปลอดภัยนะครับ ขับรถดีๆนะครับ เดินทางกันระมัดระวังนะครับ ก็สวัสดีปีเก่าแล้วกันนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะสวัสดีปีใหม่ กันนะครับ สวัสดีครับ